แล้วเราจะต้องแจกนะคะต้องแจก เด็กไปให้หมดเลยนะนี่เราก็จะไม่เก็บเงินที่โรงเรียน
ครับ
ตอนนี้เรื่องทุนการศึกษาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูกำลังจะเช็คอีกรอบนึงนะคะเพราะเมื่อสักครู่นี้สับสนกันหน่อยนึงนะคะ
ได้ได้ได้เช็คแล้วครับได้เช็คแล้ว
อ่า
วันนี้ทุนการศึกษามีด้วยกันทั้งหมด สี่สิบแปดทุน
ค่ะ
โอ้โห
แปดทุนนะคะแล้วก็
เยอะมากนะครับถือเป็นทุนทุนการศึกษาที่เยอะมาก
เออแล้วก็มี พี่นันเขาจะมอบน้องนันน่ะเขาจะ
ให้หนึ่งหนึ่งหมื่นบาทครับ
เออ คงจะคงจะเข้ามา
อ่า อ่า
แล้วรายชื่อของเราก็คงจะอยู่ในความทรงจำพวกเราก็มีความทรงจำที่ดีนะคะมีความทรงจำที่ดีแล้ว น้องนันก็เป็นตัวอย่างของพวกเรานะคะเป็นตัวอย่างที่ดีของพวกเราเลยนะคะในเรื่องของ ความอดทนความสามารถความขยันนะคะจนได้ขึ้นมาบัดนี้พวกเราก็เอาเป็นไอดอลได้นะคะไอดอลของเรานะคะ เด็กๆเสร็จแล้วไปนั่งที่เลยนะคะเพราะครูจะแจกแถวแจกขนม เด็กๆที่ทานขนมทานไอศครีม เสร็จแล้วให้มานั่งเก้าอี้จัดแถวเลยนะคะเพราะขนมจะไปเป็นแถวแถว เออขนมจะไปเป็นแถวผู้ปกครองขาได้ทานหรือยังคะไปทานอาหารนะคะขออนุญาตไปทานอาหารเพราะว่าทานหรือยัง
นะครับเรามีผัดหมี่ส้มตำ
ใช่ค่ะอันนี้ก็ยังไม่ได้เลยหิวส้มตำ
เมื่อกี้มีคนเดินผ่านหอมมากเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
มาโคราชนะครับต้องชิมผัดหมี่ผัดหมี่โคราชนะครับ
ใช่ต้องถึงโคราช อาเด็กๆเข้ามาแล้วจัดตัวเองให้เป็นแถวนะคะจัดตัวเองให้เป็นแถวใครที่ยังไม่มีแถวเนี่ยเดี๋ยวขนมมันจะมาหา
เป็นไงครับปืนพี่ปืนครับเป็นยังไงครับไหนขอถามความรู้สึกกับอาหารในถ้วยนี้หน่อยครับ
อร่อยมาก
พี่ปืนทานไอติมหรือยังทานไอศกรีมหรือยังครับ แถวยาวเหรอครับถึงจะได้ทาน ทาน ตามไอติมเป็นยังไงบ้าง อร่อยไอติมกี่แท่งแล้วไม่รู้กี่โคนแล้ว
อยากจะบอกน้องนันนะคะว่าเพื่อนของครูก็เป็นพยาบาลก็เป็น เอฟ ซี แล้วถ่ายรูปไปให้เขาดู
นนหัน
อ่ะ
หันตรงไหนอ่ะหันตรงนี้มืดไหม
นะครับ อ่ะเด็กๆถอยนิดนึงนะครับเดี๋ยว
ดูให้ดีนะมืดไหม
นะครับ F and แม่แม่เอฟ
มืดไหมลูก
อ่าเด็กๆนั่งที่
ซี นะครับมาถ่ายรูปรวมกัน
มืดไหม
เรียบร้อยเลยค่ะ
อืม
นั่งที่เรียบร้อยเลยให้เป็นแถวๆนะคะ
ลองดูได้มืดไหม หันไปตรงนี้อ่ะ ตรงนี้มืดนะลูก
เออเป็นแถวๆเลย
ย้อนแสง ได้ไหมเอาจะเอาป้ายเหรอ
อ่าเด็กๆของเราก็นั่งที่เรียบร้อยนะคะตอนนี้เดี๋ยวต้องขออนุญนะคะต้องถ่ายภาพ
ย้อนแสงอ่ะ
ภาพความทรงจำนะคะ ไม่มีวันลืมเลยเนาะภาพนี้ต้องจารึกนะคะ โรงเรียนบ้านหนองยารักก็ต้องจารึกด้วยนะคะวันนี้เป็นประวัติศาสตร์ของเราค่ะ
เป็น ผมมาอยู่ที่นี่สามปีนะครับปีนี้เป็นงานวันเด็กที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ
ค่ะ เออยิ่งใหญ่จริงๆนะคะยิ่งใหญ่
ทุนการศึกษานี่ก็โหเยอะมากนะครับ
เพราะ ใช่ เลยแล้วก็ความสุขนี่ล้นเลยล้นทะลักเลยนะคะเออ
นะครับ จะเห็นได้ว่าเด็กๆนี่
เอา
ขึ้น ขึ้นไปร้องเพลงกับพี่นันเลยนะครับ
ใช่ ค่ะ แบบใกล้ชิดเลยใกล้ชิดติดขอบเลย นะคะ
แม่ที่เดินทางมาไกลนะครับก็ขอนะครับ อวยพรอวยชัยนะครับให้คุณแม่คุณแม่แม่นะครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ
ค่ะ คุณแม่ได้ทานผัดหมี่โคราชแล้วเนาะ นะคะเป็นเป็น เขาเรียกว่าเป็น
Signature เออ signature นะครับของโคราชนะครับ
เออ signature ของของโคราชเรานะคะผัดหมี่โคราช นะคะติดใจยังไงให้บอกได้เลยนะคะ
อ่า นะครับประชาสัมพันธ์ถึงแม่ๆนะครับเดี๋ยวรูปทางกล้องหลักของโรงเรียนนะครับก็จะลง
ค่ะ
Facebook ของโรงเรียนนะครับก็
ค่ะเฟซบุ๊กของโรงเรียนนะคะ
ตามชื่อเลยนะครับโรงเรียนบ้านหนองยารักอำเภอนะครับประชาสัมนะครับท่านแม่ๆสามารถเข้าไปกดไลค์นะครับกดไลค์แฟนเพจของโรงเรียนเราได้นะครับแล้วก็เข้าไปเอารูปหรือจะเช็คอินก็ได้นะครับจะได้มีกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ฝากฝากให้ติดแฮชแท็กให้ด้วย
อ่าแฮชแท็กให้ด้วยนะครับอ่า
ให้ติดแฮชแท็กให้ด้วยนะคะ
วันเด็กยรพนะครับอ่า
วันเด็กยรพนะคะ
เป็นแฮชแท็กแล้วก็เป็นคำยาวเลยไม่ต้องมีจุดไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องวรรค
อ่า เป็นอ่า นะคะก็ฝากนะคะฝาก เอฟ ซี ติดแฮชแท็กนะคะวันเด็กยรพเนาะเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะติดอันดับไหมเดี๋ยวช่วยกันแท็กเนาะช่วยกันแท็กนะคะ เออแล้วก็ติดตาม ไอ จี น้องนันได้ Facebook ได้นะคะเดี๋ยวต้อง ดูว่ามีชื่อ ไอ จี อะไรเนาะ
ครับ
ทวิตเยอะแยะเลยอ่ะเด็กๆนะคะเด็กๆเข้ามาค่ะเข้ามานั่ง
อ่ะ เดี๋ยว สัมภาษณ์ก่อนคนกินไอศครีม
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
อ่ะเห็นแล้วเดี๋ยวทานไอศครีม ไอศครีมเป็นยังไงครับอร่อยไหมลูก กี่กี่โคนแล้วลูก เต็มที่เลยนะครับทานให้หมดนะครับไอศครีมเนี่ยถ้าทานไม่หมดเนี่ยมันจะกินข้าวมันแล้วมันจะไม่อร่อยนะครับอ่า
อ่ะเด็กๆมานั่งนะคะมานั่งเดี๋ยวจะได้เข้าแถวไปรับขนม มานั่งก่อนค่ะมานั่งก่อน
ช่วงนี้นะครับช่วงที่รอถ่ายภาพนะครับขอประชาสัมพันธ์เลยนะครับวันที่สิบหกนะครับเป็นวันครูนะครับทางโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
หยุดนะครับหยุดนะครับประชาสัมพันธ์ทุกคน
อ่า นะคะแล้วคุณครูก็ไป
ร่วมกิจกรรมวันครูนะครับ
ทำพิธีบูรพาคณาจารย์
นะครับ
ครู
เราจะเจอกันวันอังคารที่สิบเจ็ดนะครับ นะครับ
อ่าถ้าได้ยินเสียงแล้วนะคะประชาสัมพันธ์เด็กๆนะคะเข้าสู่ลานกีฬาต้านยาเสพติดของเรา เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะคะวันเด็กก็ต้องได้ขนมนะคะได้ขนมวันนี้ขนมเยอะเลยเราจะไม่เหลือไว้เลยจะแจ ให้พวกเราเพื่อนพวกเราเข้ามานะคะเดี๋ยวขอแจ้งยอดบริจาค นะคะวันนี้ก็ด้วยความใจดีของผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะคะให้มีกล่องบริจาค
อ่า กล่องบริจาคมีด้วยนะครับอ่า
อ่า นับแล้วนะคะเงินได้ สี่พันเจ็ดสิบสาม บาทค่ะ
อ่าปรบมือครับขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ
ปรบมือด้วยนะคะ ค่ะ
อ่าขอบคุณครับ มันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่จริงครับเพราะว่างานวันนี้
คือมันเป็นประวัติศาสตร์นะคุณบอยคุณครู
ใช่ครับผมเห็นครับตื่นเต้น
ค่ะ ค่ะตื่นเต้น เราก็สนุกเด็กก็สนุกผู้ปกครองสนุกไหมคะผู้ปกครองสนุกไหม
เด็กสนุกครับ
สนุกเนาะ
นะครับ อ่าอันนี้เด็กๆเตรียมถุงมา
เออมีถุงมีกระสอบมาใส่ขนม
อันนี้ถุงอะไรครับ
ใส่ขนมไหมคะ
โอ้เตรียมถุงมาใส่ขนมนะครับ ตอนนี้เป็นวัยรุ่นนะครับวันเด็กทุกเป็นวัยรุ่นเลยนะครับ
ก็ ทางโรงเรียนก็ต้องกราบขออภัยถ้ามีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องนะคะวันนี้คืองานเราก็บางทีบางอย่าง เราต้องแก้ไขปัญหาหน้างานบางอย่างก็อาจจะ ขลุกขลักอะไรอย่างไรก็ต้องกราบขออภัยณบัดนี้นะคะณที่นี้ด้วยเนาะเราคนไทยมีความสุขแล้วก็อภัยซึ่งกันและกันนะคะก็ฝากแม่แม่ประชาสัมพันธ์นะคะโคราชของเรา น้องนันมาเนี่ยน้องนัน กราบย่าโมยังเนาะถ้าถ้าน้องนันรอดซุ้มย่าโมนี่น้องนันจะเป็นคนโคราช ค่ะ จะให้อยู่โคราชจะให้ไปอยู่ไหน ก็เป็นไอดอลของพวกเราได้นะคะเป็นไอดอล เพราะว่าเนี่ยไปไปเปิดประวัติอะไรไปดูมาโหเป็นสุดยอดเลยนะคะของของคน เป็นเด็กที่อดทนนะคะเราก็มุ่งมั่นความสามารถพิเศษนะคะบางทีเนี่ยถ้าเราไม่กล้า ใครโลกก็ไม่รู้ว่าเรามีความสามารถน้องนันเนี่ยเป็นไอดอลคนหนึ่งเลยนะคะที่กล้ามากเลยโอ้จีนเป็น เอฟ ซี เนาะเราเนาะโอ้ เอฟ ซี เนี่ยไอดอลของจีนด้วยเนาะเออเราจะทำตามเมื่อมีความฝันก็ต้องทำตามความฝันใช่ไหมคะโอ้สุดยอดเลยนะคะ หลายคนเนี่ยอยากมาดู เพื่อนของคุณครูเนี่ยอยากมาดูแต่ว่าติดที่ทำงานเสียดายมากเลย
อ่าเงินที่ได้ ได้รับทุนไปนะครับให้เก็บให้ดีๆนะครับให้เก็บไว้กับตัวนะครับ
ค่ะ
เก็บไว้ดีๆนะครับอย่าระวังจะตกหายนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าแต่ละทุนเนี่ยมีมูลค่าเยอะนะครับ
อืม
จำนวนทั้งห้าร้อยบาทนะครับให้ให้ดูดูด้วยนะครับ
แล้วก็เด็กๆที่ยังไม่ได้ทางโรงเรียนก็ค่อยๆจะทยอยแล้วจะพยายามหาทุน มาให้แล้วเราก็จะมีการจัดสรรนะคะบางคนที่ที่ได้แล้วเราก็จะขยับขยับสำหรับคนที่ไม่ได้จะจะค่อยๆขึ้นมานะคะนี่ประชาสัมพันธ์นะคะท่านผู้อำนวยการก็พยายามหาทุนมามอบให้พวกเราตอนนี้ก็มีกองทุนบ้างแล้วนะคะต้องใจเย็นๆเนาะเออเราก็จะพยายาม ให้ได้กันครบทุกคนนะคะสำหรับลูกตรพเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ เออ
อ่านะครับอ่านั่งรอไปทานไอศกรีมไปนะครับอ่านะครับ
ค่ะ คือครูบอยค่ะครูวนิดา ลืมลืมหิวข้าวเลยตอนนี้ค่ะยังไม่ได้กินอะไรเลยแต่ว่าลืมหิวเลยอิ่มเลยอิ่มความสุข
ลืมหิวข้าวเลย เห็น เห็นเด็ก กินไอศกรีมแล้วมีความสุขนะครับคุณครูก็อิ่มไปด้วย
เออ อิ่ม เราอิ่มไปด้วยความสุขและรอยยิ้มนะคะอันอันก็มากินโชว์คุณครูตอนนี้
อืม
เออ
เอาใครยังไม่ได้ทานข้าวครับตอนนี้ใครยังไม่ทานข้าวยกมือ
มีไหมคะ โอ๊ยไปทานผู้ปกครองค่ะผู้ปกครองได้ทานข้าวไหมเนี่ย
ทานข้าวไหมครับทานข้าว
ทานแล้วขอแรงไปทานที่โรงอาหารนะคะ เอออยากอยากออกไปโอ๊ยไม่ได้กินข้าวไม่ได้นะเสียใจนะโรงเรียนจะเสียใจนะคะ เออ
ใครยังไม่ได้ทานไอศกรีมครับ อ่าเดี๋ยวแจกขนมเสร็จก็ค่อยไปทานไอศกรีมอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ได้นะคะได้ได้
ไอไอศกรีมเรามีสองถัง
ค่ะ
ใช่ไหมครับใช่
สามถังสามถังใช่
สามถังโอ้
เออ
นะครับจุก
จุกจุกไปเลย
จุกจุกไปเลยนะครับ
จุกจุกไปเลย อ่ะเด็กๆพร้อมจะรับขนมไหมคะ ถ้าพร้อมต้องจัดเป็นแถวตอนนี้คุณครูหาแถวไม่เจอ คุณครูยังหาแถวไม่เจอเลย
อ้าว ปอไหนพร้อมก่อน
พี่มัธยมหาพี่มัธยม
ปอไหนพร้อมก่อนนั่งเป็นแถวเนี่ยปอไหนพร้อมก่อน
ปอปอไหนพร้อมจะปล่อยไปปอนั้น เออ อนุบาลอยู่ตรงไหนคะชั้นอนุบาล
อนุบาลยังอยู่ไหมครับ
อนุบาลอยู่ไหมคะอนุบาลอยู่ไหนเดี๋ยวจะได้จัดแถวไปเดี๋ยวคุณครูนะคะคุณครูทุกท่านนะคะเดี๋ยวเราจะไป standby ที่ขนม แล้ว เด็กๆจะได้รับกระสอบขนมไปหนึ่งกระสอบแล้วก็ถือกระสอบขนมน่ะมารับเพิ่ม เมื่อวานคุณครูได้จัดขนมไว้สามสิบบาทกระสอบประมาณละสามสิบบาทแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้มันมีขนมเพิ่มคุณครูก็จะแกะใส่ซองเพิ่มให้
อืม ที่ที่ดูที่ดูแล้วไม่ใช่สามสิบบาท
ทุก ไม่ตอนไม่ใช่แล้วตอนนี้เริ่ม
ไม่ใช่นะครับเยอะมากนะครับใส่
งง คิดว่าจะเป็นไปตั้งตัวได้อะ
ใช่ครับอ่าอิ่มมีที่มัน
ตั้งตัวได้ เดี๋ยวเด็กที่ที่ยังไม่เข้าเรียนเราก็ให้นะคะเดี๋ยวจะได้ไปเข้าแถวเลยแต่ตอนนี้ขอก่อนอนุบาลมาพร้อมยังไหนขอเสียงอนุบาลหน่อย
อ่า
อนุบาลอยู่ตรงไหน โอ้
อ่า อนุบาลสองอนุบาลสามนะครับ ให้ให้ให้มาสองอนุบาลสามไปรับก่อนเลยนะครับ
อ่า อนุบาลสองอนุบาลสามเข้าแถวไปหาคุณครู คณะคุณครูขาเชิญที่ขนมนะคะ
เชิญเชิญที่ขนมนะครับ
อ่าเดี๋ยวแจกแจกคนอื่นให้ให้อยู่ก่อน
อ่า
อ่าคุณครูนีน่า
อ่ะพร้อมแล้วอ่า
ควักมือแล้วอนุบาลสองอนุบาลสามกับเด็กๆที่ยังไม่เข้าเรียนเชิญก่อนนะคะ
อ่าหาคุณนุชเลยลูกหาคุณนุชหาคุณมิ้นเลย
อนุคุณนุคุณมิ้นนะคะ
อ่าตอนนี้คุณครูกำลังเป็นอาจารย์ให้นะครับ
ใครรับคนละหนึ่งกระสอบแล้วมาเอาเพิ่มอีกคนละกี่ซองคะ สองซองหรือสาม
สามได้ไหมครับ
อ่าสามซองนะคะแล้วก็มาเออ เดี๋ยวนะคะฟังนะอนุบาลกับนักเด็กๆที่ไม่ได้เข้าเรียนอ่ะไปก่อน
อ่า เด็กๆน้องๆเล็กๆที่ยังไม่เข้าโรงเรียนนะครับที่มาร่วมกิจกรรม
น้องๆเล็กๆค่ะลูกมาเราให้หมดเลย
อ่านะครับ
เด็กชายอิ่มเราก็ให้ เด็กชายอิ่มเราให้
ไม่ ไม่รู้ว่าหายเจ็บหรือยัง มันมากนะครับ
ฟังนะคะเรามีระเบียบเดียวกันให้อนุบาลสองอนุบาลสามกับน้องๆที่ยังไม่ได้เข้าเรียนไปก่อนนะคะคนอื่นออกมาคนอื่นออกมา
อ่ะเดี๋ยวลองเคลียร์นะครับค่อยๆเคลียร์นะครับได้ทุกคน
คนที่ไม่อยู่ในพื้นที่เราขอสงวนสิทธิ์เราไม่จ่าย คนอื่นมานั่งค่ะเนี่ยพี่พี่พี่เข้ามานั่ง ไม่ต้องหาถุงไม่ต้องไปเอาถุงเพราะมันมีถุงให้
มีถุงอยู่นะครับเปิดออกใส่ได้อีกสามสามสี่ถุงเลย
ค่ะ คุณครูมีถุงให้แล้วไม่ต้องให้เข้ามานั่งให้หมด เด็กๆเข้ามานั่งให้หมดนะคะ ขอสงวนสิทธิ์คนที่ไม่อยู่
อ่าเดี๋ยวเราจะขอเคลียร์เป็นห้องๆไปนะครับพอเสร็จแล้ว
เราเราจะจ่ายเป็นห้องๆเนาะ
อ่า ปริมาณที่ลดลงเดี๋ยวเราจะได้ให้ปหนึ่งปสองไปนะครับแต่ตอนนี้ยังนะครับเดี๋ยวรอน้องอนุบาลก่อนนะครับ
น้องอนุบาลหนึ่งสองอนุบาลสองอนุบาลสามแล้วก็
แล้วก็
น้องๆที่ยังไม่ได้เข้าเรียน
ครับอ่า เด็กเด็กเด็ก เด็กเล็กนะครับเออเด็กเล็กที่ยังไม่ได้เข้าเรียนนะครับสามารถรับได้นะครับอ่า
ค่ะ ขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองด้วยนะคะเออเราใช้วิธีการเดียวกันเนาะ
อ่า
คนอื่นให้นั่งนะคะไม่ต้องไปไม่ต้องไปเพราะมันจะวุ่นวี่วุ่นวายมากเลย
อ่าแล้วก็ไหนๆก็ใกล้สิ้นเทอมแล้วนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงการรับสมัครนักเรียนของโรงเรียนบ้านหนองยารักนะครับโรงเรียนเราเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่บริเวณโรงเรียนบ้านหนองยารักลำโพงของเรานะครับก็
มาสำรวจ
ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับอ่า
ค่ะ แล้วก็
เจ็ด
สี่
ห้าขวบนะครับห้าขวบเข้าอนุบาลสองนะครับ
ห้าขวบค่ะ ตอนนี้นะคะอนุบาลสองอนุบาลสามกับเด็กเล็กๆนะคะขอความร่วมมือด้วยนะคะขอความร่วมมือด้วยค่ะ ทางโรงเรียนจะไม่เก็บขนมไว้เพราะฉะนั้นให้ ขอความร่วมมือ
รับขนมแล้วนะครับสามารถไปทานไอศครีมเพิ่มทานข้าวเพิ่มนะครับแล้วก็ผู้ปกครองสามารถรับกลับบ้านได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้ว ถ้ายังไม่ถึงเวลาไม่ถึงคิวตัวเองอย่าเพิ่งหยิบอะไรนะคะอย่านะ นะธีรพัฒน์ครูเห็นนะไม่น่ารัก ไม่น่ารัก ใช่ค่ะเดี๋ยวน้องนันจะเป็นคนแจกขนม ค่ะเด็กๆเข้ามานั่งให้เรียบร้อยตอนนี้แค่อนุบาลนะคะเดี๋ยวน้องนันจะแจก ขนมเดี๋ยวรับมือเอ่อรับขนมจากน้องนันด้วยมือเลย ไม่น่ารักนะคะอย่าอย่าไม่น่ารักนะ
เชิญเชิญเชิญเลยนะครับเชิญน้องนันและ แม่ๆนะครับช่วยแจกขนมเด็กๆได้เลยนะครับ
อ่าเด็กๆตอนที่อนุบาลสองอนุบาลสามแต่แล้วเนาะปปหนึ่ง
อ่ะปหนึ่งยกมือ
ปหนึ่งยกมือปหนึ่งไปเข้าแถวค่ะไปเข้าแถวไป
อ่าเข้าเลย
จะได้รับขนมจากพี่นัน ไปเข้าแถวฝั่งนู้น
อ่า
ตอนนี้อนุบาลเสร็จแล้วถอยออกมาก่อนนะคะขอความร่วมมือนะคะ
อ่า
เออ
ไปจุดครู
ไปไปจุด
ครูมิ้งครูมิ้ง
มิ้งมิ้ง ครูมิ้งขา
อ่าครู
รับต่อปหนึ่งรับต่อปหนึ่งก่อนค่ะ
อ่า ครูมิ้งครูแอมครูกี้ครูหญิงครูอูนะไปจุดนั้นก่อนนะ
อ่า ให้ให้ปหนึ่งเข้าแถวก่อนเนาะปหนึ่งนะคะ
อ่า ตอนหนึ่งนะครับรับจุด
เดี๋ยวน้องนันจะไปแจกด้วยมือตัวเอง
อ่า รับจุดนั้นเสร็จนะครับเดี๋ยวพี่นันของเรานะครับจะไปมอบเพิ่มนะครับอ่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาถุงนะครับ
ถุงเรามีให้
ถุงเรามีให้
อืม
นะครับหนูจะเพิ่มไปที่ยูกันเนาะ
ค่ะ
เออเธอยูราคาใช้ประโยชน์ได้แน่นอนเออถุงเรา
ใช้ได้ ปหนึ่งไปเข้าแถวนะคะใครใครอยู่ชั้นปหนึ่งไปเข้าแถวเลยปหนึ่งนะคะปหนึ่ง โอ้โหโชคดีจังเลยได้รับขนมจากไอดอลด้วยวันนี้ อืม นะคะ
อ่ะปสองพร้อมหรือยัง
อ่ะปสองเตรียมตัว
เตรียมตัวเตรียมตัวสวัสดีครับ
เดี๋ยวเข้าแถวอ่าเข้าแถวค่ะปสองเข้าแถวเดินเดินเข้าแถวไป
อ่าปหนึ่งทยอยออกแล้ว
อ่าปหนึ่งทยอยออกปสองเข้าเลยค่ะปสองเข้าไป ปีนี้เราต้องแจกกันแบบนี้นะคะเพราะว่า เรา จำนวนเราก็มันมันเยอะมากเราไม่สามารถที่จะแจกเหมือนเดิมทีละถุงทีละแถวแล้วมันเสียเวลา
ได้ได้รับขนมแล้วนะครับท่านผู้ปกครองนะครับที่ต้องการพาบุตรหลานท่านกลับบ้านนะครับ
กลับได้เลย
สามารถกลับได้เลยนะครับ
ค่ะ อ่าโรงเรียนก็ปิดถึงวันจันทร์
นะครับเราจะเจอกันในวันอังคารที่สิบเจ็ดนะครับ
ใช่ ปสองเข้าแถวเลยนะคะปสอง คนที่ได้แล้วออกเลยนะคะแล้วก็ถ้าผู้ปกครองมารับให้กลับได้เลยนะคะ
ขนมที่แจกในวันนี้นะครับก็ มีงบประมาณของโรงเรียนส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มี
ใช่ ผู้
ผู้ผู้ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ปกครอง
ผู้ปกครอง
นะครับแล้วก็
เอฟ ซี
เอฟ ซี นะครับได้
ค่ะคณะคุณครู
ร่วม คณะคุณครูนะครับร่วมร่วมกันมารวมกันในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นปริมาณที่เยอะมากๆนะครับแล้วก็
แล้วโรงเรียนก็แจกให้น้องๆศูนย์
ใช่นะครับ
หาเด็กของเราด้วยนะคะ
เป็นการร่วมมือร่วมใจกันนะครับของ ของผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ในตำบลพุทธานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใหญ่กำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านผู้อำนวยการ
ใช่คณะกรรมการสถานศึกษาโอ้โหทุกทุกภาคส่วนเลย
นะครับ ศึกษา นะครับ นะครับแล้วก็
วันนี้ร่วมด้วยช่วยกันทุกภาคส่วน
คุณครูนะครับแล้วอสมนะครับรพสตนะครับนะ
ปสามลุกขึ้นค่ะปสามปสามค่ะไปเข้าแถวต่อนะคะปสามปสามไปเข้าแถวต่อนะคะ
อืม
เราได้ทุกคนไม่ต้องรีบ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะมีจะมีส่วนที่เหลือต้องบอกว่าจะมีส่วนที่เหลือเพราะจะมีคณะกรรมการที่เก็บงานเก็บขยะเก็บโต๊ะ ส่วนที่เหลือจะเอาไว้สำหรับคุณทำงาน
เหมือนทุนเหมือนกันนะครับทุนทุนที่เรามอบในวันนี้ที่เราแจกกันหมดแล้วนะครับก็จะมีทั้งทุนส่วนของการเรียนดี
อ่า ค่ะ ใช่
อ่า
กิจกรรม
กิจกรรมดีแล้วก็มีความประพฤติเรียบร้อยนะครับ
ใช่เพราะเป็นทุนก็สำหรับเด็กด้อยโอกาสจริงๆเนาะหรือว่าสำหรับเด็กที่ยากจน
ใช่ ใช่ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรื่องทุนการศึกษานะครับเพราะวันนี้เนี่ยทุนเยอะมากนะครับนะครับทางโรงเรียนก็ขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
บริษัท ที เอส เค นะครับ คุณประสิทธิ์เจลพุทธานะครับอ่า
คุณประสิทธิ์นี่ก็ดีดีรู้ว่าโรงเรียนขาดอะไรเนี่ยโอ้โหทิ้งร้างมาต้องการอะไรบ้างนู่นนี่นั่นเงินงบทาสงทาสีนะคะ
นะครับแล้วก็
ไม่เคยทิ้งโรงเรียน
แล้วก็
แล้วแล้วพัดมี
นั่น ผัดหมี่อีกนะครับผัดหมี่อีก โอ้สองพันบาทได้ผัดหมี่ต้องเยอะมากนะครับ
ลืมไปลืมประชาสัมพันธ์ว่าเอาผัดหมี่ไปให้คุณวนิดานะยังไม่ได้กิน ยังไม่ได้กินผัดหมี่เลย
นะครับแล้วก็ เอฟ ซี นะครับของน้องอนันต์นะครับจำนวน ยี่สิบแปด คนนะครับ
อ่า
ก็มอบนะครับเพิ่มทุนให้กับ
เพิ่ม อ่า
นักเรียนอีกจำนวน
ค่ะ
หนึ่งหมื่นบาท รับขนมแล้วไปรับนม
รับ เออนมอีกนะคะนมจะทำให้พวกเราโตและสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นค่ะ
อ่ะ อ่า อย่าลืมดื่มนมนะครับนม
เออ ดื่มนม
อ่านม
ป สี่ค่ะป สี่ค่ะลุกขึ้นเลยป สี่ไม่ต้องวิ่งค่ะได้ทุกคนป สี่
รับขนมเสร็จแล้วนะครับรับนมที่
ถังนม
ถังนมเลยนะครับถังนมเลย
อ่า ถังนม เอาไปเลยกินนมแล้วผิวก็จะสวยแล้วก็จะหล่อเหมือนคุณ น้องนันพี่อนันต์อาศัยชัยพนานะคะ
นะครับฝากประชาสัมพันธ์ถึงทุกท่านนะครับที่โพสต์รูปหรือ
ค่ะ
คลิปลูกหลานของลูกหลานของท่านนะครับรบกวนนะครับช่วยนะครับแฮชแท็ก
วิดีโอ อ่าติดแฮชแท็กให้เราด้วยนะคะ
ติดแฮชแท็ก
ยอ
วันเด็กยอ
วันเด็กยอรพติดกันเลยนะคะตัวติดกันเลยนะแฮช
ทท นะครับ ถ้าถ้าแฮชแท็กไม่สะดวกรบกวนเช็คอินก็ได้ครับเช็คอิน
อ่าเช็คอินอ่าเช็คอินก็ได้
เช็คอินโรงเรียนบ้านหนองยารักนะครับ
อ่า เช็คอินก็ได้นะคะแท็กแท็กมายังคุณครูแท็กไปที่เพจแท็กไปอะไร
นะครับ
เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะติด เทรนไหม
นะ
วันเด็กยรพ
อ่า
นะคะ
เราจะได้ร่วมร่วม ร่วมความทรงจำนี้ด้วยกันนะครับร่วมประสบการณ์นี้ไป
ได้ แล้วความ
พร้อมๆกัน
ความทรงจำมันจะย้อนมาทุกๆปี
นะครับอ่า
นะคะ ป สี่แล้วแล้วป ห้า เออป ห้าได้เวลาแล้วค่ะ
อ่าปห้าลุกครับรู้ปห้าอย่าลืม
ปห้าไปไปเข้าแถวค่ะป ห้า
อย่าลืมรับนมนะครับนมต้องรับเออถ้าไม่มีคนดื่มนมเนี่ยนมจะเสียทิ้ง
เออ นมจะเสีย
นะครับเอาไปด้วย
นมนี่มีประโยชน์มากเลยนะคะอยากหล่ออยากสวยอยากสูง
เอาไป
ดื่มนม
เอาไปแช่ตู้เย็นได้
ค่ะ
นะครับ
สำหรับเด็กที่รับขนมแล้วจะกลับบ้านกับผู้ปกครองก็ได้เลยนะคะแล้วเจอกันวัน
อังคารนะครับอังคารที่สิบเจ็ดมกราคม
ค่ะ
นะครับ
รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดีนะคะฝากพวกเราทุกคนเป็นเด็กที่น่ารัก เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครูนะคะ
แล้วก็
รุ่นพี่มัธยมนี่ยังกลับไม่ได้เพราะต้องเก็บของ แต่น้องๆอนุญาตให้กลับนะคะป ห้านะป ห้าเออตอนนี้กำลังป ห้า
โอ้ยลุกไหวไหมเนี่ย
ป้าพายเซ
เออมีเซนะครับมีเซ
พายเซนะครับมีพายเซด้วยโอ้โหพายเซ
โอ้มีเซ โอ้โห
มีใครที่ผู้ปกครองมาด้วยก็กลับกับผู้ปกครองได้นะคะ
นะครับ โอ้เป็นภาพความความประทับใจนะครับเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ปี ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยเรามีความสุขร่วมกันนะครับทุกท่านได้ทำบุญร่วมกันได้เป็นส่วนหนึ่งของเด็กๆร่วมกันในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะป หกเข้าตัดแถวต่อแล้วป หกเชิญค่ะเชิญป หกต่อแถวเลยค่ะป หกค่ะป หก
โทษนะคะ
ขนมพอนะคะเพราะว่าคณะนี้ได้โอ้โหพริกคำนวณมา
โอ้พี่ปืน
เออ
ทำไมได้สองถุงอ่ะ
เออวันนี้ได้เยอะวันนี้เยอะบางคนถุงใหญ่ก็ใส่ไปถุงเดียวโอ้ยจะกินหมดไหมคะเดี๋ยวถามก่อน
สองอัน เยอ นะครับ
ชื่ออะไรคะ ทานหมดไหมขนม
โอ้นะครับ
ได้ค่ะ ได้ขนมไปประมาณกี่บาท สองร้อยค่ะ
สอง
โอ้โหประมาณสองร้อยโอ้โหตั้งร้านให้เลยนะเนี่ย
โอ้สุดยอดมากเลยนะครับ ค่าประมาณนะครับประมาณค่าขนมได้ด้วยนะครับโอ้ความสามารถของเด็กๆของเรา
ปหกนะคะปหกแล้วก็มัธยมก็จะได้เข้าแถวต่อนะคะ
ขนมเยอะๆเนี่ยค่อยๆทานนะครับอย่าทานทีเดียวนะครับ
อืม
อิ่มแล้วท้องแตก
สภานักเรียนแล้วก็พี่มัธยมนะคะเดี๋ยวเราจะหลังจากนี้เราจะช่วยกันเก็บ แล้วก็ทำความสะอาดเพราะว่าเราจะปิดเรียน พรุ่งนี้จะมี ทีมฟุตบอลมาใช้งานที่โรงเรียนเราเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เรียบร้อย จะมีขนมส่วนหนึ่งไว้สำหรับคนที่เก็บนะคะคนที่เก็บ แล้วถ้ายังไงจริงๆก็จะมอบให้ทีมฟุตบอลวันพรุ่งนี้ต่อ นะคะเพราะฉะนั้นใจเย็น ให้เสมอกันเนาะจะไม่มี ใครว่าโอ้คนนั้นได้คนนี้ได้คนนั้นแจกคนนี้แจกเราไม่มีเนาะ อ่ะมหนึ่งค่ะเชิญค่ะมหนึ่งเราร่วมด้วยช่วยกันนะคะคนไหนที่เสร็จแล้วกลับบ้านกับผู้ปกครองนะคะพรุ่งนี้ก็มาเชียร์มาชมฟุตบอล ฟุตบอล เออฟุตซอล
ทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ ครับ เป็นการแข่งฟุตซอลนะครับเยาวชนนะครับต้านยาเสพติด
มหนึ่งเข้าแถวค่ะมหนึ่งเข้าแถวค่ะ
ของตำบลพระรามนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญมหนึ่งเข้าแถวนะคะ
สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ